ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค
อายุหกสิบเจ็ดปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตา แล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้าบอกว่าตาข้างขวาเนี่ยจอตาคงมันเสื่อมหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็ไปยิงแสงเลเซอร์
ค่ะ
เจ็ดครั้ง แล้วก็ฉีดยาตาเจ็ดครั้ง แล้วก็แล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆ มีแต่ไม่ดีขึ้น ทำยังไงเนาะตาก็จะบอดแล้ว แพงก็จะกินว่างี้นะเออเงินมันหาได้
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าตาบอดแล้วก็ลองดูแพงก็จะกินลองดู
ค่ะ ค่ะ
ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่างี้นะกินหมดไปรู้สึกว่าเอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วย
มั่นใจมาก
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น